ตอนนี้ที่นี่นะคะ อากาศก็ประมาณลบสองถึงสามองศานะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนนะคะ ไม่ทำงานเพราะว่าตอนนี้ท่อรู้สึกว่าจะแข็งในท่อนะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนไม่ทำงานนะแวะก็เลยอาบน้ำไม่ได้เลยค่ะ ก็รอว่าให้สายอีกหน่อยนึง แล้วก็โอโต้ซังตอนนี้กำลังทำเครื่องอาบน้ำอยู่นะคะ ก็เลยต้อง <laughs> ใส่ชุดนอนอย่างนี้ไปก่อน มาเก็บห้องเก็บอะไรก่อนนะคะ ที่จังหวัดที่เพื่อนอยู่นะคะ อากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ ที่บ้านเนี่ยนะคะ จะมีบริเวณรอบบ้านนะคะ แล้วก็พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้าง แล้วเพื่อนเนี่ยจะชอบปลูกพวกต้นไม้นะคะ แล้วแวก็มาทีไรอะรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายมากๆเลยนะ เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านเนี่ย <laughs> มีทั้งลูกมีทั้งแมว แล้วก็ทำงานด้วยนะคะ แต่พอมาที่นี่ได้เจอเพื่อนนะคะ ได้เจอเพื่อนแล้วก็ได้เพื่อนได้ทำอาหารให้กินด้วย แล้วก็เราได้ไปไหนมาไหนกับเพื่อนที่ว่าที่นี่เขาจะมีแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ คือก็เหมือนกับว่าเรามาหาเพื่อนนะคะ มาเยี่ยมเพื่อนแล้วก็ได้พักผ่อนไปในตัวด้วย นี่นะคะ เพื่อนนแวก็ซื้อเป็นของขวัญวันก่อนปีใหม่คริสต์มาสนะคะ ทั้งครอบครัวเลยค่ะ อันนี้ด้วย เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นฤดูหนาวแล้วก็ค่อนข้างหนาวมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของลูกสาวนะคะ อันนี้เป็นของลูกชายนะแวนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เพื่อนก็กลัวนะแวหนาวนะคะ แล้วก็ซื้อให้นะแวใส่แล้วก็โอโต้ซังด้วยนะคะ แต่เช้าเลยที่นี่นะคะ ต่างจังหวัดก็อากาศติดลบนะ แล้วก็น้ำแข็งอ่ะมันเกาะตัวกัน แล้วคราวนี้ก็จะทำเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยโอโต้ซังก็ทำให้นะ แต่ว่าทำยังไม่ได้เลยนะคะ ก็พวกเรายังอาบน้ำกันไม่ได้เลยตอนนี้หนาวมาก พวกเราก็ตื่นแต่เช้านะคะ วันนี้เพื่อนก็จะทำอาหารเช้าถวายพระนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันพระเพื่อนจะไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เวลาช่วงวันพระเนี่ยก็จะทำอาหารนะคะ เพื่อนเขาปลูกดอกไม้เองนะคะ แล้วก็จะตัดดอกไม้แล้วก็เอาไปถวายพระทุกวันพระนะคะ ใช่ไหมดาอันนี้เอ้ยสวยจังเลย สวยเหมือนคนตัดดอกไม้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพบ้านเขานะคะ ที่ว่าจะขายนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะคะ เข้ามาก็จะเป็นบันไดทางขึ้นชั้นสองนะคะ เดี๋ยวนะแวะจะให้ดูห้องเสื่อ อันนี้ก็เป็นของที่ว่าพวกเราเวลาคนมาซื้อบ้านแล้วก็เราก็ก่อนที่ว่าเขาจะเข้ามาซื้อเข้ามาดูนะน้าแวะกับเพื่อนนะคะ ก็จะเก็บของพวกนี้นะคะ เอาไปขายหรือเอาไปทิ้งอะนะคะ บางอย่างที่ว่าดูแล้วมันเก่ามากก็กะว่าจะเอาไปทิ้งอะนะคะ นี่ค่ะสภาพห้องก็จะเป็นอย่างนี้ และตู้เย็นอันนี้ด้วยนะคะ ก็เพื่อนน้าแวะก็กล่าวว่า จะขายด้วยนะคะ ตู้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็จุเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นช่องเก็บผักนะคะ เก็บได้สองชั้นเลยค่ะ มีทั้งหมดชั้นบนด้วยแล้วก็ชั้นล่างด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่องน้ำแข็งนะคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นช่องน้ำแข็งนะคะ เพื่อนน้าแวก็เอาของมาแช่แข็งด้วยค่ะ
อันนี้ก็จุได้เยอะเลยค่ะทุกๆคนเนี่ยค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องแช่แข็งเหมือนกัน มีสองชั้นด้วยนะคะ อุ้ยทั้งหมดสามชั้นเลยค่ะ นี่ด้วยค่ะ เครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะคะ เพื่อนน้าแวก็กะว่าจะขายด้วยนะคะ ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็จุได้เจ็ดกิโลเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องนี้นะคะ ก็อบได้ด้วยค่ะ อบแห้งได้ด้วย เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ เวลาฤดูหนาวเนี่ย ค่อนข้างหนาวมาก แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก็จะแห้งยากนะคะ เครื่องซักผ้าอันนี้ก็อบได้ด้วยค่ะ ค่อนข้างเอ่อเป็นเครื่องซักผ้าอย่างดีเลยนะคะ ของบ้านน้าแวยังไม่ได้อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็กะว่าจะขายด้วยนะคะแล้วก็ทีวีเครื่องนี้นะคะ เพื่อนน้าแวก็กะว่าจะขายนะคะ บ้านหลังนี้มีทีวีทั้งหมดสามเครื่องค่ะ อีกเครื่องนึงเนี่ยให้ ทางญาติสามีเพื่อนน้าแวไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็เหลือเครื่องใหญ่สองเครื่องอยู่ข้างบนด้วยนะคะ คราวนี้เนี่ยการขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในญี่ปุ่นเนี่ยก็เวลาเราขายเนี่ยราคาก็จะถูกมากนะคะ แต่ก็ดีกว่าเวลาเราจะทิ้งเนี่ยเราต้องเสียค่าทิ้งด้วยนะคะ ก็เสียตามไซส์นะคะ อย่างไซส์ขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะแวะว่า คิดว่าค่าค่าทิ้งอะนะคะ กะว่าจะประมาณ สี่ถึงห้าเซงนะคะ ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะคะ
ส่วนตู้โชว์นะคะ
ค่าทิ้งค่ะตู้โชว์เซตนี้นะคะ เพื่อนเขาซื้อมาแพงด้วย แล้วก็เป็นไม้อย่างดีเลยนะคะ ก็กะว่าจะขายด้วยนะคะ คือในบ้านเนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าที่ว่าต้องการเฟอร์นิเจอร์เนี่ย เราก็จะขายรวมทั้งหมด แต่ถ้าเกิดลูกค้าเขาต้องการตัวบ้านอย่างเดียว ทั้งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดก็ต้องขายหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็กะว่าถ้าเกิดลูกค้าที่ว่าเขามาซื้อบ้าน จะมาซื้อแล้วเกิดไม่ต้องการเฟอร์นิเจอร์ เพื่อนน้าแวก็กะว่าจะขายด้วยนะคะ ชุดโต๊ะกินข้าวนะคะ เพื่อนน้าแวก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของใหม่เนี่ยเขาไม่เอานะคะ เราก็ต้องขนออกไปด้วยนะคะ ชุดโต๊ะกินข้าวอันนี้ก็นั่งได้ทั้งหมดสี่คน แล้วก็ทำจากเนื้อไม้อย่างดีนะคะ ก็เสียดายเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเจ้าของใหม่เขาไม่เอาเนี่ย เราก็ต้องขนออกหรือไม่ก็ต้องเอ่อบอกขายด้วยค่ะ รถคันนี้ก็จะขายด้วยนะคะ ก็เป็นรถ Honda นะคะ รุ่นนี้น้าแวะก็ยังไม่ทราบรุ่นอะไรนะคะ อันนี้ก็กะจะขายนะคะ ช่วงที่ว่าเพื่อนจัดการเรื่องทรัพย์สินเสร็จแล้ว แล้วก็รถคันนี้ก็คิดว่าจะขายด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปชั้นสองนะคะ ชั้นสองก็จะมีสองห้องนะคะน้าแวะก็จะให้ดูบรรยากาศที่ว่าบ้านที่ว่าจะขายนะคะ ขึ้นมานะคะ ที่นี่ก็จะอย่างแรกก็จะมีห้องน้ำค่ะ ชั้นล่าง ห้องน้ำอันนึงแล้วก็ชั้นบนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น ห้องน้ำค่ะ พอเข้ามาก็จะเป็นห้องสองห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้นะคะเป็นห้องเพื่อนน้าแวนะคะ ห้องนี้นะคะก็อยู่ชั้นสองนะคะ เป็นห้องเสื่อนะคะ พื้นนี่จะเป็นเสื่อนะคะ เขาเรียกว่าห้องทาทามินะคะ เป็นห้องทาทามิ แล้วก็ส่วนประตูนะคะ อันนี้หน้าต่างค่ะ ขอโทษค่ะ หน้าต่าง อันนี้ก็จะเป็น กระดาษโชจินะคะ ทำจากกระดาษโชจินะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตู้ที่ว่าเก็บเสื้อเก็บผ้านวมอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นตู้เก็บกิโมโนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางกิโมโนนะคะ เพื่อนเอาแวะตอนที่ซื้อบ้านหลังนี้ใหม่ๆนะคะ คือตู้อันนี้คุณยายเขาแถมมาให้ แล้วก็ปรากฏว่าพอเปิดตู้ออกมานะ ข้างในก็จะยังมีชุดกิโมโนคุณยายก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะคะ ทุกชั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นชุดกิโมโนหมดเลย แล้วก็คราวนี้ตอนนั้นนะเพื่อนเอาแวะก็ไม่ได้บอกด้วยนะ เพราะว่าถ้าชุดกิโมโนแบบว่ามียี่ห้อนะ เราขายได้นะคะ ชุดบางชุดเนี่ยเป็นร้อยใบเลยนะคะ ทุกๆคน นี่นะคะ ทุกชั้นเลย อันนี้จะเป็นตู้ใส่กิโมโนค่ะ ลิ้นชักอันนี้นะคะ ก็จะเป็นลิ้นชักที่ใส่อุปกรณ์ใส่เครื่องประดับของกิโมโนนะคะ อย่างเช่นกระเป๋าโอบิรองเท้านะคะ เครื่องประดับต่างๆของกิโมโนนะคะ แล้วก็ ด้านนี้ก็เหมือนกันใช้ใส่ของจุกจิกด้วยนะคะ พอน้าแวะมาที่บ้านเพื่อนทีไรก็เขาก็เก็บของให้นะคะ เพราะว่าเวลาจะกลับเมืองไทยก็ทยอยเก็บของกลับเมืองไทยส่วนหนึ่งเอาลงเรือค่ะ กะว่าทยอยเก็บของแล้วก็เอาเอ่อลง ลงเรือส่งไปเมืองไทยอะนะคะ น้าแวะก็ได้รับ อานิสงส์จากเพื่อนไปด้วยขอบคุณมากๆนะคะดา <laughs> โอโตซังโอไฮโอโกไซมัส <laughs> เพิ่งตื่นกันนะคะน้าแวะนะตื่นแต่เช้าแล้วเพื่อนตื่นแต่เช้าแล้วค่ะ อันนี้เตรียมของเดี๋ยวจะออกข้างนอกนะคะ ส่วนโอโต้ซังแกขับรถนะคะ ขับรถไกลก็เลยตื่นช้าหน่อยนะคะ ช่วงเช้าๆทุกวันเพื่อนก็จะมา ล้างถ้วยล้างจานตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นถ้วยจานของพวกนกแล้วก็น้องแมวนะคะ จะมาให้อาหารนกอาหารแมวทุกวันค่ะ มาแล้วร้องกันจิ๊บจับจิ๊บจับ อันนี้เป็นข้าวนกเหรอคะดา
ข้าวนกจ้า
อ่าแล้วมีน้องแมวด้วย <laughs> เออมากินทุกวันอุ้ยตายไม่เหลือเลยนี่ดูสิ <laughs> อุ้ย
แมวจรจัด แล้ววันนี้ก็ไปซื้อแล้ว
เออหมดแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะพาไปนะ พอมาทีนึงพอนะแวะมีรถนะคะ ก็จะพาเพื่อนไปซื้อของนะคะ เพื่อนก็มีรถแต่คราวนี้แบตเตอรี่ไม่มีแล้วก็เพื่อนเนี่ยเขาจะไม่มีใบขับขี่นะคะ ในในญี่ปุ่น อุ้ย <laughs> โอ้นี่ยังรอดอยู่ขนาดฤดูหนาวนะคะ
ยังรอด
อันนี้ไม่ต้องเอาขึ้นข้างบนใช่ไหมคะดา
ไม่ต้องอันนี้โหระพากับกะเพราตายแล้ว
อ๋อ ไหน
ทนไม่ไหวมันทนไม่ไหว
โหระพากับกะเพราช่วงนี้ฤดูหนาวมากที่นี่ช่วงเช้าจะติดลบห้าหกองศานะคะ